ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเที่ยงวันนี้ครับก่อนอื่นต้องขอบอกว่าถ้าแอดอ่านชื่อผิดไปต้องขออภัยกันจริงๆครับเพราะอ่านชื่อยากมากเลยครับเอาเป็นว่าไม่เสียเวลากันดีกว่าครับมากันทางฝั่งตลาดซื้อขายของทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟซีกันหน่อยครับเตรียมที่จะปิดดีลคว้าตัวทางด้านอิสลาม บาทรานครับเข้าไปร่วมทัพในพญาไก่ชนเลยครับ ยังไงก็ดีครับคึกคักเสียจริงๆครับสำหรับความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของทัพพญาไก่ชนหนองบัว พิชญ เอฟซีครับโดยล่าสุดมีรายงานเปิดเผยออกมาอีกแล้วนะครับว่าได้ทำการปิดดีลคว้าตัวทางด้านอิสลาม บาทรานครับตัวรุกชาวปาเลสไตน์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีเข้าร่วมทีมครับแทนที่เพื่อนร่วมชาติอย่างทางด้านมามูสที่เตรียมอำลาทีมหลังเสร็จสิ้นฤดูกาลนี้แหละครับโดยสำหรับทางด้านอิสลามครับเป็นแข้งชาวปาเลสไตน์ครับที่ลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกขวาศูนย์หน้าและมิดฟิลด์ตัวรุกซึ่งแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ครับมีดีกรีเป็นแข้งทีมชาติปาเลสไตน์และตั้งแต่ชุดยู ยี่สิบสาม ปีและได้ลงสำหรับสนามกับทีมชุดใหญ่ไปได้ทั้งสิ้น ยี่สิบ นัดซึ่งซัดไปถึง สี่ ประตูด้วยกันเลยครับและในส่วนของตลาดนักเตะขาเข้าของทัพพญาไก่ชนครับก็ได้ปิดดีลคว้าแข้งไปแล้วสามคนครับประกอบไปด้วยทางด้านลีออนเจมส์ บดินทร์กุญชรและปิยพลผานิชกุลแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับมากันทางฝั่งของทางด้านฉลามชลกันหน่อยครับออกมายืนยันหนักแน่นซะเหลือเกินครับว่าไม่ขายกฤษดา กาแมนไปให้ บีจี ปทุม ยุไนเต็ดหรือไม่คิดขายให้ทีมร่วมลีกในเวลานี้อย่างแน่นอนเลยครับโดยล่าสุดครับทางด้านคุณอานพสิงห์โตทองครับรองประธานสโมสรชลบุรี เอฟซีก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่ามีการติดต่อมาขอซื้อกฤษดา กาแมนจริงแต่อย่างไรก็ตามครับยืนยันว่าเวลานี้จะไม่มีการขายเจ้าเละให้กับทีมในไทยลีกด้วยกันอย่างแน่นอนแต่ไม่ปิดโอกาสให้นักเตะไปค้าแข้งที่ต่างประเทศอันเป็นความฝันของนักเตะเองนะครับโดยสำหรับทางด้านเสี่ยนบครับได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อดังกล่าวเลยครับว่ามีการติดต่อขอซื้อตัวเจ้าได้จริงครับซึ่งลูกชายของผมหรือคุณศาสิทธิ์ได้แจ้งมาว่าคุณประวินจาก บีจี ปทุม ยุไนเต็ดสนใจอยากได้ตัวไปร่วมทีมแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับชลบุรีครับยังไม่มีแนวคิดที่จะเรื่องขายของทางด้านกฤษดา กาแมนในเวลานี้ครับระหว่างให้เขาอยู่เป็นกำลังสำคัญของทีมก่อนเพราะเขามาจากอะคาเดมี่ของเราเราต้องมองเรื่องความรู้สึกและจิตใจของแฟนบอลอีกด้วยเราอยากทำทีมให้ประสบความสำเร็จเราก็ต้องมีนักเตะดีๆอยู่ในทีมอีกด้วยครับแต่อย่างไรก็ตามครับเราก็ไม่ปิดโอกาสเขาที่จะทำตามเป้าหมายคือไปเล่นในเจลีกหากว่ามีโอกาสเข้ามาทางสโมสรก็พร้อมผลักดันอย่างเต็มที่และเจ้าเละครับเขาก็บอกกับผู้บริหารว่าอยากไปพิสูจน์ตัวเองในเจลีกสักครั้งเขาอยากจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นไปอีกแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับมากันทางฝั่งของทางด้านเจษฎากรขาวงามกันหน่อยครับออกมาปัดทีมที่สองและมีทีมลีกสูงสุดสองสโมสรครับอยากยืมไปร่วมทีมนะครับอย่างไรก็ดีครับหลังจากที่มีกระแสข่าวครับว่าเจ้าพ่อบุญทุ่มของลีกพระรองอยากจะยืมตัวเจษฎากรขาวงามเบกซ้ายวัย ยี่สิบห้า ปีครับร่วมทีมเพื่อเป้าหมายเลื่อนชั้นให้ได้ครับแต่เจ้าตัวยืนยันว่าต้องการอยู่ในไทยลีกหนึ่งต่อไปเท่านั้นเพื่อโอกาสในการพัฒนาฝีเท้าครับโดยล่าสุดมีข้อมูลจาก ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ด ออกมาแล้วแหละครับ โดยทั้งนี้ครับก็มีสองทีมในลีกสูงสุดอย่างน้องใหม่อย่างทางด้านลำพูนริเวอร์และสุโขทัย เอฟซีให้ความสนใจในอดีตดาวเตะอาร์มี่ยูไนเต็ดอุบล ยู เอ็ม ที และหนองบัว พิชญ เอฟซีไปร่วมทีมครับแต่ว่ายังเป็นเพียงแค่การถามเท่านั้นไม่มีสัญญาขอยืมตัวส่งมาเป็นรูปธรรมแต่อย่างใดรวมทั้งทีมในทีสองก็ยังสนใจอยู่อีกหลายสโมสรเช่นกันแหละครับซึ่งอย่างไรก็ดีครับสถานการณ์ของทางด้านเจษฎากรขาวงามครับถือว่าต้องต่อสู้มากกว่าเดิมในถิ่นของทางด้านแข้งเทพครับหลังจากที่ทางด้านวันชัยจารุนงคราวกลับมาจากยืมตัวจากโปลิศเทโร เอฟซีแต่ไม่ต้องแย่งตำแหน่งอีกหนึ่งคนก็คือทางด้านพีรพัฒน์โนชยาดาวเตะทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกครับ โดยที่ทาง ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ดครับก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่มีทางขายอดีตแข้งที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากทางด้านอาจารย์สกลเกรียงประเสริฐจากรั้วสุรศักดิ์มนตรีแต่ถ้าปล่อยยืมตัวก็น่าสนใจเพียงแค่ต้องลงเล่นอย่างต่อเนื่องครับเพื่อโอกาสในการพัฒนาตัวเองของเจ้าฟิวที่จัดว่าเป็นแข้งอนาคตไกลของวงการฟุตบอลไทยอีกหนึ่งคนแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับมากันทางฝั่งของทางด้านประเด็นของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับเมื่อมีทางด้านซาดอมีซาเยฟครับโผล่เยี่ยมเพื่อนเก่าและเพื่อนร่วมทีมกิเลนผยองที่อุซเบกิสถานเลยครับ โดยที่น่าสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับก็กำลังอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกซึ่งทางด้านช้างศึกครับภายใต้การคุมทีมของมาโน่ โพลกิ้งจะลงแข่งสามนัดอยู่ร่วมสายกลุ่ม สี่ กับเจ้าภาพอย่างทีมชาติอุซเบกิสถานมันดิฟและศรีลังกาเลยครับทั้งนี้ครับความเคลื่อนไหวในแคมป์ของทีมชาติไทยครับที่ประเทศอุซเบกิสถานครับมีเรื่องราวน่าประทับใจเกิดขึ้นหลังทางด้านซาดอมีซาเยฟครับมิดฟิลด์ของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดนักเตะเจ้าถิ่นของทางด้านชาวอุซเบกิสถานที่กำลังอยู่ในช่วงพักผ่อนหลังปิดฤดูกาลขับรถไกลกว่าหนึ่งชั่วโมงเพื่อเดินทางมาทักทายอดีตเพื่อนเก่าและเพื่อนร่วมทีมอย่างทางด้านกิเลนผยองอย่างสารัชอยู่เย็นและวีระเทพป้อมพันธ์ถึงโรงแรมที่พักในเมืองของทางด้านนามากันแหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับที่จะลงฟาดแข้งในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ตามวันและเวลาครับวันที่ แปด มิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติบันดีฟวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติศรีลังกาและวันที่ สิบสี่ มิถุนายนครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยก็จะพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานแหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่ขาประจำขายิงของทางด้านฉลามชลกันหน่อยครับเมื่อทางด้านเดนิส มูริโร่ครับออกมาผ่าตัดข้อเท้าครับผ่านฉลุยครับพร้อมขอขอบคุณแฟนบอลฉลามชลที่คอย support กันมาเลยครับ โดยในขณะที่ดาวยิงชาวบราซิเลียนรายนี้ครับอย่างทางด้านเดนิส มูริโร่ของสโมสรชลบุรี เอฟซีได้เข้ารับการผ่าตัดข้อเท้าซ้ายที่เคยมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังมาตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งจะใช้เวลาทำกายภาพฟื้นฟูต่อเนื่องหลังจากผ่าตัดลาประมาณ สามถึงสี่ เดือน เพื่อที่จะให้ร่างกายพร้อมและกลับไปลงสนามได้อีกครั้งแหละครับซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเดนิส มูริโร่ครับย้ายจากนครราชสีมามาได้สี่เข้าไปร่วมทัพฉลามชลในช่วงก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาลงสนามให้กับชลบุรี เอฟซี ครับไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการยิงไปถึง สิบเอ็ด ประตูจากไทยลีก เก้า ประตูและลีโวลีกคัพอีก สอง ประตูด้วยกันแหละครับสำหรับทางด้านเดนิส มูริโร่ขอให้หายไวๆและกลับมาลงช่วยฉลามชลอีกครั้งแหละครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ